สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ โอ้ ช่วงนี้หน้าเห็ดถอบฟีเวอร์ครับ วันนี้แกงเผ็ดเห็ดถอบครับ ใส่หมูครับ นี่ อันดับแรกเฮาก็เอาน้ำมันลงมาเจียวกระเทียมครับ เอาหื้อมันหอมๆ สักหน้อยนึ่งนะครับ วันนี้แกงเผ็ดเห็ดถอบนะครับ นี่นำน้ำพริกแกงเผ็ดลงไปเลยครับ ผัดสักหน้อยนึ่ง เพื่อความหอมครับ อันนี้นี่หอมจ๋ามฟัดๆ เด้อ แตงดังงัดๆ นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ต่อไปก็เอาหมูนะครับ อันนี้เป๋นหมูสันคอครับ จะได้นุ่มหน้อยนึ่ง เอาใส่ผัดลงไปกับน้ำพริกนะครับ แกงเผ็ดนะครับ วันนี้ผมจะบ่ใจ๊กะทิครับ ใจ๊นมครับ ใจ๊นมจืดเนี่ยแหละครับ ใส่แตนกะทิไปนะครับ ช่วงนี้ เอาฮักษาสุขภาพสักหน่อยนึ่งนะครับ กิ๋นกะทิบ่อยล้ำไปก็บ่ดีนะ โอเค อันนี้ผัดลงไป พอความเข้มข้นครับ เติมน้ำแตวลงไปเหียสักหน้อยนึ่งครับ นี่ เอามันข้นๆ ครับ วันนี้ จัดเต็มครับ ใส่เกลือลงไปสักหน่อยนึ่ง 2 จ๊อนนะครับ ตามด้วยเห็ดถอบนะครับ เห็ดถอบอ่อนๆ นุ่มๆ เลยครับ ล้างไว้เรียบร้อยนะครับ วันนี้นี่ เห็ดถอบสะใจ๋ขนาดครับ ช่วงหน้าเห็ดถอบนี่ อันนี้ก็จะปรุงรสไปเลยนะครับ ใส่ผงปรุงรสไปสัก 2 จ๊อนครับ ตามด้วยน้ำป๋านะครับ นะ มันเข้าพริกเข้าเกลือเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เติมด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ นี่ใผบ่มีน้ำตาลปี๊บก็น้ำตาลทรายลงไปสักหน้อยก็ได้ครับ เอาความกลมกล่อมว่าครับ นี่ นี่เรียบร้อย เห็ดถอบเปื่อย พริกจี้ฟ้าแดง ใบโหระพาครับ ลงไป เติมสีสัน เพิ่มความหอมนะครับ สุดยอด ดู ข้นคักเลยนะครับ แกงเผ็ดเห็ดถอบนะครับ นี่เรียบร้อยครับ ตักใส่ถ้วยใส่จานหื้อผ่อเลยนะครับ ต๊อบต๊อบต๊อบเลยครับ เห็ดถอบหนุ่มๆ นะครับ เรียบร้อยครับ ใผมีเห็ดถอบก็ลองเอาไปเยียะกั๋นผ่อครับ หน้านี้ครับ สวัสดีครับ